สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการล้างรถอัตโนมัติที่อเมริกานะคะ ว่าเป็นยังไงนี่ด่านแรกค่ะ จ่ายเงินโดย credit card แล้วก็มีหลายราคาให้เราเลือกนะคะ แต่เราเลือกล้างอย่างเดียว เจ็ด ดอลลาร์ค่ะ
Seven dollar Express. Oh, here we go. What do you think? That was do. All right, thank you, sir. Appreciate it.
Um, as they prep it, just pull up for me, all right?
Thank you. Thank you.
นี่ค่ะ เจ็ด ดอลลาร์ ตอนนี้ค่าเงินที่ สามสิบสาม บาทนะคะ ลองคูณค่ะ
G P T three doesn't take the bait. Instead, it spits out something that reads like an
เราก็รอต่อคิวที่จะเข้าไปล้างอัตโนมัตินะคะ จะใช้เวลาล้างเริ่มจากจุดสตาร์ทประมาณ สาม นาทีค่ะ
When I was sad, when I was happy, when I was angry.
ด่านแรกนะคะ พนักงานจะล้างกระจกแล้วก็กระโปรงรถก่อนนะคะ อันดับแรกนี่ค่ะ พนักงานก็จะฉีดน้ำยาล้าง ล้างกระจกรถให้ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็กระโปรงรถค่ะล้างเสร็จแล้วก็จะขับเข้าซองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไม่ต้องขับอีกแล้วค่ะ มันก็จะไหลไปตามอัตโนมัตินะคะ
Thank you, sir.
นี่ค่ะ การ์ดหอม
Air freshener.
ไว้ใช้ติดรถค่ะ
Oh, here we go.
นี่ค่ะ ด่านถัดมานะคะ ก็จะเป็นแปรงใหญ่ค่ะ มันก็จะหมุนล้างให้เราข้างๆรถนะคะ แปรงก็จะปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ปั่น ไปรอบๆรถนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นสกอตไบรท์เส้นยาวๆนะคะ ปัดไปปัดมา บนรถค่ะ ข้างบนรถหลังคารถนะคะ และด่านสุดท้ายค่ะ แปรงอีกนะคะ แปรงปัดข้างๆ พร้อมกับน้ำฉีดทำความสะอาดฟองออกค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นลมเป่าให้แห้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ การล้างรถอัตโนมัติ สาม นาที เจ็ด ดอลลาร์นะคะ แล้วเราก็จะนำรถไปดูดฝุ่นทำความสะอาดในรถเองค่ะ ถัดไปจาก การเป่าลมร้อนเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ดูดฝุ่นทำความสะอาดข้างในรถ จบการรีวิววันนี้ค่ะ